สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นทรงดอกไม้แบบที่อยู่ในมือนี้เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ อันนี้ด้านหลังค่ะ และอันนี้ด้านหน้านะคะ เป็นแบบเก๋ๆอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดูได้ อันนี้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ แนะนำอุปกรณ์ จะมี ribbon สี่เส้นนะคะ เป็น ribbon เบอร์สอง ความยาว สิบสี่ นิ้ว พับด้านหนึ่ง ห้า นิ้วนะคะ ด้านสั้นเนี่ยจะมีขนาดความยาวขนาด ห้า นิ้วค่ะ ตามที่เห็นเลยค่ะ ทั้งหมดสี่เส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เส้นสั้นจะอยู่ด้านหน้านะคะ ทุกเส้นเลย เส้นหนึ่งแล้วก็คล้องด้วยเส้นที่สองนะคะ แล้วก็ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง แล้วก็ เอาเส้นที่สี่นะคะ ปลายสอดเข้าเส้นที่หนึ่ง คล้องเส้นที่สามนะคะ ทำตามมือไปได้เลยนะคะ เพราะว่าทำช้าๆให้ดูกันเลยค่ะ ก็จะได้รูปแบบตามนี้นะคะ อันนี้เราขยับให้เข้าทรงเข้าที่นะคะ พอเราทำเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาเหรียญมาวางนะคะ ทับริบบิ้นอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เสร็จ เอาเส้นด้านบนมาทับเหรียญนะคะ แล้วก็เอาเส้นด้านขวามาทับเส้นด้านบน แล้วก็เอาเส้นล่าง ทับเส้นด้านขวา แล้วเราก็จะล็อกริบบิ้นและล็อกเหรียญนะคะ โดยใช้เส้นด้านซ้าย สอดแบบที่เห็นเลยค่ะ ก็ จะล็อกเหรียญล็อกริบบิ้นให้อยู่นะคะ แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งเพื่อล็อกอีกด้านหนึ่งนะคะ โดยตรงนี้เราก็จะเอาเส้นสั้นนะคะ ด้านบน สอดเข้าช่องเลยค่ะ ลงมาข้างล่าง ตามนี้นะคะ แล้วก็เส้น ด้านขวาสอดมาทางด้านซ้าย แล้วก็เอาเส้นล่าง สอดขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็เส้นซ้าย สอดมาทางขวา ก็จะได้ตามนี้นะคะ แล้วก็หันกลับด้านมาข้างหน้าปุ๊บ เดี๋ยวทำตามมือแล้วนะคะ เอาเส้นยาวนี้ ไขว้บิด ริบบิ้นกลับมาอย่างนี้นะคะ ปลายริบบิ้นกลับมาอย่างนี้ แล้วก็สอด เข้าช่อง ก็จะได้เป็นทรงกลวยอย่างนี้นะคะ บิดปลายริบบิ้น ตามที่เห็นเลยนะคะ แล้วก็สอดเข้าช่องเลย แล้วก็ดึงตรงปลาย ตามนี้ค่ะ ทำให้ครบทั้งสี่ด้านนะคะ บิดปลายริบบิ้นแล้วก็สอดเข้าช่องอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็รูดนะคะ อันนี้ทำให้ครบสี่ด้านนะคะ บิดริบบิ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าช่อง แล้วก็ดึงตรงปลาย เราก็จะได้แบบนี้ทั้งครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ พอได้สี่ด้านปุ๊บ เราก็จะทำขั้นตอนถัดไปค่ะ เป็นเกสรดอกไม้นะคะ จับเส้นยาวนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็บิดปลาย โค้งมาเลยค่ะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็สอด ข้างใต้เข้าไปข้างใต้ริบบิ้น เส้นเส้นถัดกันนะคะ ก็จะได้ทรงกลวยอย่างนี้นะคะ จับริบบิ้นเส้นถัดไป บิดปลายเลยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สอด สอดเข้าข้างใต้เส้นถัดไปแล้วก็ดึง อันนี้จับเบามือนะคะ ไม่ต้องใช้แรง ให้เป็นทรงกลวยแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับเส้นถัดไป บิดปลาย สอด เข้าข้างใต้เส้นถัดไปนะคะ เส้นก็จะออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ดึง อันนี้เราได้สามด้านนะคะ มาด้านสุดท้าย อย่างนี้แหละค่ะ บิดริบบิ้นแค่นี้นะคะ จับปลายสอดเลย อ่า นี้เราได้ครบสี่ด้านแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะได้เกสรแล้วนะคะ แนวนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาทำกลีบดอกต่อนะคะ เดี๋ยวดูตามนี้นะคะ พลิก ribbon เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ มาข้างหน้า จับ ribbon เป็นรูปสามเหลี่ยมบิดมาข้างหน้านะคะ แล้วก็เอานิ้วจับเส้น ribbon ไว้นะคะ จับตรงมุมไว้ให้อยู่แล้วก็พลิก ปลาย ribbon หงายไปข้างหลัง พลิกปลาย ribbon หงายมาข้างหลังแล้วก็สอด เข้าตรงเกสรนะคะ เข้าใต้เกสรนะคะ ribbon ก็จะโผล่มาข้างใต้อย่างนี้นะคะแล้วเราก็ดึงเลย มันก็จะเข้าช่องพอดีนะคะ ก็จะได้รูปแบบนี้นะคะเราก็จะได้ กลีบดอกหนึ่งด้านนะคะ ถัดมาทำเหมือนเดิมค่ะ ไขว้ริบบิ้นมาข้างหน้าเป็นทรงสามเหลี่ยมแล้วก็จับตั้งขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ ใช้นิ้ว ประคองไว้หรือ แตะไว้นะคะไม่ให้มันหลุดตรงมุมแล้วก็เอาปลายบิด บิดไปข้างหลังแล้วเอาปลายริบบิ้นสอดเข้าใต้เกสรนะคะ ก้นเกสร ค่ะได้สองกลีบแล้วนะคะ มา มาเส้นถัดไปนะคะทำเหมือนเดิม ปิดริบบิ้นมาทางข้างหน้า แล้วจับตั้งขึ้น แล้วก็ จับไว้อย่างนี้นะคะ จะเห็นนิ้วว่ายึดยึดไว้นะคะ ตรงมุม มุมเกสรนะคะ แล้วก็พอจับไว้อย่างนี้ปุ๊บ บิดริบบิ้น ไปข้างหลังแล้วเอาปลายสอด ตรงเกสรนะคะ สอดมาตรงๆ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่มาอย่างนี้นะคะ ตรงนี้จะเข้าล็อกพอดีเลยนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะปิดริบบิ้นมาข้างหน้าเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็จับตั้งขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอานิ้ว จับยึดไว้ตรงมุมของกลีบนะคะ แล้วก็บิดปลาย ไปด้านหลังแล้วเอาปลายริบบิ้นสอดเข้าข้างใต้ เกสรนะคะ ก็ สอดเข้ามาตรงๆนะคะ ก็จะออก ออกพอดีนะคะ อันนี้ค่อยๆ แหย่ปลายลงไปนะคะ ให้ปลายโผล่แล้วเราก็ดึงเลย อ่าค่ะ ตรงนี้เราก็จะได้ กลีบดอกแล้วนะคะ เป็นทรงแบบนี้นะคะ อันนี้คือดอก ตรงดอกเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บปลาย ribbon นะคะ ดูได้ขยับกลีบให้ดูเสมอเสมอกัน พอเสร็จแล้วเราก็มาตัดเก็บปลายริบบิ้น อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้ก็จะตัดแนวเฉียง ตัดแนวเฉียงทั้งแปดเส้นเลยนะคะ อันนี้หมุนตัดค่ะ เราก็ตัดทุกเส้นให้เสมอเสมอกันนะคะ ให้ได้ฉากเสมอกัน จะได้สวยงามนะคะ อันนี้ก็ตัดจนครบแปดเส้น เราก็ตัดให้ครบแปดเส้นเลยนะคะ อ่า อันนี้เราตัดครบแล้วนะคะ เราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะคะ ทรงสวยดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสองสีเลย ถ้าชอบถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้จัดทำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ